แป๊บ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 อยู่นะเห็นไหมแป๊บแป๊บปลาขึ้น ปลาขึ้น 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 ได้หลายเติบอยู่ตัวนี้ถ้าน้ำมาเร็วคือ
ขึ้นอีกแล้ว
วันคุณตาโลนแลนวุบเลยพุ่นเอาถือบ่เนาะบาดนี่
เอาเอาหลวงใจออสวิ่งกว่านี่เลย
ขาวทั้งสอง
พี่มาฮอดพี่แล้วพี่พุ่นพุ่นพุ่นตาแก้วมาแล้วนู่นริ้วริ้วริ้วมาแล้วทันไหมนะเจ้านั่นน่ะหึ
นู้นอยู่ไกลๆเลยล่ะ
หายไปแล้ว หายไปแล้ว
ไม่หายแล้ว
เนี่ยกำลังเป็นครูขึ้นมาเนี่ยลุง
สองตัวสามตัวนู่นน่ะ
ลุงมาหาลุงละ
มาหลายเถอะวะ
มาหาลุงละ
เอาวานปลาขึ้นวานปลาขึ้นพี่น้อง
เซ็ตตะแก้วล่ะ
อยู่ไสล่ะ
ตาแล้วยางม้าเป็นคืนมันเลยหายแล้วนะ
อ่า อ่า
เดี๋ยวเป็นบ่เห็นเลย
ต้องยืนจอบอยู่ในน้ำ
แม่น
ยืนจอบอยู่ทั้งโคกนู่น
เดี๋ยวมันสิขึ้นมาพี่ละบานน่ะ
อ่าไหนล่ะ เห็นแล้วไง
เซ็ตตะแก้ว
โอ้ยขันไปเลยเหรอ
วายเป็นทันอยู่ล่ะลุง
หืมหืมโอ้ฝนอันนี้ดีเว้ยไอ้หญ้าบ่ทันได้เกิด
เออ
กำลังงามเลย อันนี้ผู้ใดบ่มาไถคือดีแท้วะ
เอ้ามันมันของตานมบ่ซั่นเด้
เด้เพิ่นไถแล้วนี่
สองตัวสามตัวแล้ว
ไถไปดิ ไถไปเรื่อยๆก็ดีแล้วจะได้เปลี่ยน
ทันบ่หลวง
ที่เห็นดีเลย
ไม่ดึกไม่ดักเลย
บ่ตึกจ้ะ
ไม่ทันมันวะแค่ให้เราไปดักง่ายมั้ง
มันขึ้นไปพุ่นแล้วติ
ขึ้นมาพี่แล้วบาดน่ะ
วานไม่ถึงมันเมื่อกี้นะ
อืมมาเอาปลาคอน เอ้ยมาเอาปลาขึ้น เพื่อนจ๋าน้ำมาปลาขึ้นภาคบ่ายอีหลีตัว มาเบิ่งเมื่อเช้านี่หมวดหมวดนั้นมายกสะดุ้งเมื่อเช้าบ่ถูกเด้พากันขึ้นแต่เช้าเหรอว่ามีแต่น้ำบ่มีปลาแสดงว่าปลาขึ้นยามมื้อแลง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องวิ่งให้เห็น
โอ้ยฟ้าลง มันหยัง เป็นหยังอีกละ
เป็นหยังลูก
เฮ็ดหยังยาย
โดนโดนไปแล้ว
ไหนอะ
พูดน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองตัวแล้วนะ
พูดพูดน่ะ พูดน่ะลุงพี่อะตอนหน้าย้ายน่ะกับแม่ย้ายน่ะนี่นี่
เออ สองตัวมาเลย
อืมริ้ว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 ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนหน้าแล้วนั่นล่ะ
ใจเย็นๆเห็นแล้ว
พูดน่ะพูดน่ะแม่น่ะพูดน่ะ
อืมโอ้นั่นนั่นนั่นเป็น
พูดน่ะ
เป็นแหลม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 สิ
เอามันคือหลายโตแท้นี่กะแม่นลุง
นี่
หายตัว
เออตั้งหลายตัว
สองตัว
นั่นน่ะ
ลุงสองตัว
ริ้วริ้วริ้วขึ้นไปแล้ววานเลย
ไป
นู่นนู่นตัวนึงพุ่น
ตาตา ค่อยๆ ตา เอาเลยตา
หวาน
บ้านหายไปใส่ระบบ.
ป่ะน่ะ
บ่ทันละมั้ง
เหลืออีกตัวนะ
หวานลงหวานเลย
ทันปลาบ่เนาะบาดนี้
วิ่งตามไปดีแท้
หือ
ตัวนี้นะมันหันกลับมาถ้าไม่ถือกัน
ว่าถือ
อืม ฟาว <laughs> พู้นทางหน้าเท้ารถ <laughs> หว่านฟาวเด้อเด้อ
เอาไปอย่างที่มันถืออ่ะ
หือ
นั่นน่ะลุงแม่นบ่น่ะทั้งหน้าลุงน่ะลุง
อยากแม่งเด็ก
มาน่ะบักลาบักลามาพี่
ไปแล้วไปแล้วโอ้ยวิ่งไป
บักลาย่างมาอีก ไปแล้วแล้ว
ไปแล้วน้ำปลา
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ทัด
หนูก่อนหนูวิ่งก่อนโน่นโน่นโน่น
นั่นน่ะต้นนาน่ะจ้าต้นนาน่ะ
วิ่งอยู่นะ
ไปอีก ไปอีก
วิ่งอยู่แล้วนะ
ไปอีกจ้าไปอีก
แล่นน้ำปลาตะเพียน
ไปอีกฟานเลยต้นนาน่ะ
ฟ้าบ
ฟ้าเป็นถุงล่ะได้อยู่ล่ะ
<laughs> แล่น แล่นน้ำปลา
ตายอย่างนั้นแหละพอปั๊บเลยมันมีสองตัวมันตามกันมาโอ้ยทั้งวันทว่าสองคนปล่อยปลามาดีทว่า